สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถครอบครัวหนึ่งคันครับ ใครสนใจหารถครอบครัวไว้ใช้งาน ลองมาเช็คมาชมคันนี้ดูด้วยครับ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ ไปกันได้หลายคน คันนี้เป็นตัว Limited นะครับ จะเป็นซันรูฟนะครับ สนใจลองชมดูได้นะครับ ไปดูรถทดลองขับที่บางบัวทองนะครับ Toyota Wish ปี สองพันสี่ สองจุดศูนย์ ตัว Limited สภาพสมบูรณ์สวยงามจัดทรงไว้ให้เรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ใครชอบสนใจขึ้นลงสะดวกสบาย ช่วงล่าง soft นุ่มไม่กระด้างนะครับ เพราะว่าจะเป็นแนวแบบสเต็ปของรถเก๋งนะครับ ไม่ใช่แบบ เอส ยู วี ขนาด Fortuner หรือ Innova นะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ ไม่จุกจิก ดูแลกันตามอาการนะครับ ลองชมดูได้สนใจไปดูรถทดลองขับนะครับ บางบัวทอง ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ข้างหลังจะเบาะพับได้ครับ วางของได้นะครับ แล้วก็นั่งสบายครับตัวนี้ จริงๆแล้วถามว่ากินน้ำมันไหม สองจุดศูนย์ ระดับหนึ่งนะครับ แต่อย่าลืมว่าเราเดินทางกันได้ของครอบครัวครับ ตัวนี้มีที่นั่งสามแถวนะครับ ไปดูทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำ และถ้าถามว่าอึดทนไหม เรียนตามตรงว่าโดยปกติ ตัวที่ติดแก๊สที่เขาใช้กันอยู่ที่ผมเคยใช้ก็ทนครับ ตัวนี้ไม่ได้ติดแก๊ส สมบูรณ์กว่าแน่นอนนะครับ ลองชมดูได้ไปตรวจสอบ ทดลองขับ พาเพื่อนพาช่างไปดูนะครับ คันนี้สวยเลยครับ ดูแลมาสมบูรณ์มากๆเลยครับ นี่ครับมีสลูปไฟฟ้านะครับ เอาเป็นว่านำมาฝากนะครับ สำหรับใครที่ชอบและกำลังเล็งหารถครอบครัวนะครับ Wish ก็ไม่ผิดหวังนะครับ ตัวนี้ปีปี สองพันสี่ นะครับ สามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเรียนรู้ได้นะครับ การซ่อมบำรุงดูแลก็ในส่วนของ Wish ขับในแฟนเพจแฟนคลับ หรือใน YouTube ก็มีคนรีวิว ก็ดูแลกันตามอาการครับ อะไหล่มีครับ ไม่ต้องกังวลครับ มีคนใช้อยู่เยอะไปศึกษาดูก็จะทำให้เรามั่นใจขึ้นนะครับ สำหรับการนำรถมือสองมาใช้นะครับ ถ้าเรามาทางมือสองแล้วก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เพื่อจะได้ใช้รถได้อย่างสบายใจนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ครับ จัดทรงใส่ล้อมาให้เรียบๆงามๆแบบนี้เลย เอาเป็นว่าถ้าชอบนะครับ โทรเจรจาสอบถามไปดูรถทดลองขับนะครับ สำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกที่เน้นหารถครอบครัวในราคาที่ย่อมเยาไม่แพงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว G สองจุดศูนย์ นะครับ ลองไปเช็คข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ตัว G สองจุดศูนย์ วี เอส ซี ตัวนี้มีอะไรดีบ้างนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักครับ เช็คได้